อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เหมือนเดิม โอ้ มื้อนี้ลาบปลาดุกอีกตามเคย ของแซ่บ ลาบปลา กินได้ทุกมื้อ ไปกับแครอทลวก บักตูมแขก กลืนลงไป หอมบัว หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย เก็บอยู่หน้าบ้าน ตุ้ยลงไป ตุ้ยลงไป เข้ากัน หอม ใส่แครอท ครับ บวบ โอ้ ผักหลายมื้อนี้ บวบ นี่บวบ ตุ้ยลงไป คำใหญ่ๆ ครับ ปลาดุก ลาบปลาดุก ใส่บักม่วง ไง บักแตง คุย เข้ากัน น้องเอาหอมบัว ตุ้ยไป หั่น หอม เบิดเท่านั้น ครับ เข้ากัน ใส่บักพริกหน่อย ของแซ่บ อันนี้หอมแดง บาดที่นี่ บักตูมแขก เอาเถอะเด้อ ตูมแขก ตูมแขก คุยเข้าไป บักตูมแขก สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เข้าไปหลาย หอม คัก คักสุด ผักบักหลายเด้ ไม่แม่นหน่อย อ้าย ขึ้นดัง <laughs> ขึ้นดังแฮง อ้าย ใส่หอมเข้าไป ใส่เกลือละ ขึ้นดังครับ มันแก๊กว่าขึ้นดัง ปลาวาซาบิ ฝนก็ตก ฟ้าก็ฮ้อง ที่สุดอ่ะ ที่สุดเลย ขึ้น เจ้า เขาลูกน้อยนะ ออกฮ้อนท้อง ข้าวเหนียว เฮ้ย บ่แม่น ข้าวเจ้า หอม ครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันเห็น ปลาดุก ข้าวสวย ก่อน ผักหลายอยู่ กินอีหยังแหน่ กินผักหลายๆ หอมเปรย์ หอมบัว คุยเข้าไป ให้ข้าวเหนียวคำ ข้าวเจ้า กระเทียม โอ้ ผักให้สุดอย่าง เบิดกับพี่น้อง สุดท้ายแล้ว นำกระเทียมดองนี่ สุดๆ ครับ